น่าเกลียด
เอาไอ้เอานี่
บอกที่บ้านนะ ไม่ต้องเป็นห่วง
นี่นี่นี่
หนูมาเอาบุญเดี๋ยวไปฝาก ดาวบอกนะลูก
เออจับหูไว้นะเอา
หนูมาเอาบุญไปฝาก
ว่าใครจะใครจะผูก
เอา
ค่ะ
โอ้นอนนอนนอน
อะไรพี่
อ๋อ นี่ค่ะมาวางไว้ตรงนี้เดี๋ยวหนูเก็บขึ้นรถค่ะ
อ่ะเดี๋ยวอีกรูปหนึ่ง
อุ๊ยขอบคุณมาก
เอาลูกเอา
ๆ ค่ะ
นี่
โอเค ได้แล้ว พี่หมวดได้แล้ว
เอา
รอเลยรอเลย รอเลยเฮ้ยคนไม่อาบน้ำ
คนไม่อาบน้ำใคร
คนไม่อาบน้ำ
ทั้งพ่อทั้งลูก
ใครพูดไป
ทั้งพ่อทั้งลูกเฮ้ย
อ่าทั้งพ่อทั้งลูก
ไม่อยากจะพูด
พี่ตู่นี่พูดไป
เมื่อคืนเราก็ไม่อาบ
ก็บอกที่ว่ากินใครเนี่ย กินพ่อหรือกินลูกค่ะ
เอา
กินพ่อกิน FC
ยังครับเดี๋ยว
กินทั้งหมดเลยไม่เอาเลย
วาดก่อน
ไม่ชอบมาจาก
นะครับ
ไม่ชอบมาจากใครอ่ะ
น้ำไม่ได้อาบเลย
เมารถ
ใครจะติด
โอ้หนักด้วย
ใครยายัง
เอา
ใคร
อันนี้
ลูก
จะติดติด
ตัว
ใครยายัง
ใครว่าเขาเรียกติดอะไรนะ
ก็ถ่ายได้ครับ ถ่ายได้ครับ
ใครพวงมาลัย
ไม่แต่เขาเรียกว่าติดอะไรนะ
ได้
ถ้าเกิดเป็นนักร้องอ่ะ
ได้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 ครับเอาเอานิ่งลูก
โอ้ยอยู่นี่
อ๋อพวงมาลัยนักร้องบอก
เอาพวงมาลัยนะครับ
ติดติดอะไรอ่ะ
ไม่บอก
เอา
อ๋อค่ะ
มาใครจะติดออกมาทางนี้รัว
มาใครจะรัว
FC มา FC
เอา
น้
อ่า FC มารัว
นี่ FC มารัวๆเลย
ๆรัว
FC มารัวๆเลย
FCC ทำไมต้องบอก FCC อ่ะ
FCC มารัวๆเลยเอ้ยคนไม่อาบน้ำเนอะเหมือนพ่อกับลูกเลยนะ
ไอ้พูดเหมือนเข้าตัวเองเลยพี่สุ
เอ้ย
ๆยกขาลูก
เฮ้ยเหมือนรู้
เอา
ยกขายกขา
ไม่
เฮ้ย
หน่อย
ไม่ต้องโพสท่าไม่ต้องโพสท่า
รู้ด้วยรู้ด้วย เราอยากถ่ายอ่ะ
นี่เอา
เอ้ยคนไรว่า
เดี๋ยวเราต้อง
นิ่งลูก
น่ารักจังเลย
โอ้ น้องดาววาดลายแล้วหล่อมากอาจารย์
เอา
หล่อน้ำไม่อาบ
หล่อแบบน้ำไม่อาบครับ
ที่แม่ยังไม่อาบ
เราต้องใส่เสื้อก่อนเสื้อเราอยู่นี่
จดเหรออืมอ่ะไม่ว่าอืม
บอกเลยดาวบอกฟันมันเขียว
ค่ะ
เอานี่
ขาวหนูไม่อาบ
ค่ะ ห่วย
อืม
อะไรอ่ะ อ่าฟังพี่
ผิวอ่ะ
เอา
พี่เอพี่เอพี่ฟัง คุณพี่วรวรรณหนึ่งร้อยพี่ทิศหนึ่งห้าร้อยพี่เบิร์ดสองร้อยคุณพี่วรวรรณหนึ่งร้อยอ่าวรวรรณหนึ่งร้อยพี่หนึ่งห้าร้อยอ่าพี่หนึ่งห้าร้อยแล้วก็พี่โบร้อยแปดร้อยแปดอ่า พี่เบิร์ดสอง
จับได้
แล้วก็พี่ต้นห้า
เพราะว่าอยู่ๆมันจับ
พี่เดือนสอง
มึงถอดแล้วไม่ได้นะ
พี่ตุ๋ยหนึ่ง
อันนี้ตัวใหญ่คนก็กลัว
กินเลยกินเลย
เอาลูก
กินเลย เอ้
เดี๋ยวไปเอาของ
พี่ตุ๋ยหนึ่งอ่า
ยมีน้ำด้วย
เอาผลไม้ค่ะ
เอาลูกเอา
หนูชอบดูช่อง
นิ่ง นิ่งลูกนิ่งนิ่งนิ่งอยู่ซื่อๆเออ
อ่า พี่ตุ๋ยหนึ่งแล้วก็พี่อิงดาวหนึ่ง
เงียบ
นิ่งลูกนิ่ง
ดึง
โอ้ยพญาพดเอ
พี่ทิพวรรณ
ใช้
้ย
สอง
ใช้กี่มิลอีกนะ
เมื่อคืนได้นอนไหม
ก็นอนได้นอนท่ากบนั่นแหละ ได้ถ่ายคลิปอยู่
พี่ ค่ะ
ก็นอนได้เทียบหนึ่ง
พี่หญิงหนึ่งร้อย
เอา
อึดอัดไหมล่ะเมื่อคืนอ่ะ
พี่นัทหนึ่งร้อย
ทำอะไรแม่
เมื่อคืนนอนหลับไม่หลับเลย
ทำพวงมาลัยหรือว่าไง
เอ่อป้าจะรวยพรหนึ่งร้อย
แต่ตอนประมาณสักตีสามยังไม่หลับ
คนคนเดินทั้งคืนไง
มีน้องบอกด้วยน้องบอกด้วย
เมื่อคืนนอนอ่ะฝันว่านอนไม่หลับ
ได้ทันไหม
เดี๋ยว